ต่อไปนี้นะคะ เด็กๆทุกคนที่เล่นสกูชี่นะคะ สามารถไปอวกาศได้ด้วยจรวดสกูชี่ของ Popular Box ฮ่องกงค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับช่อง Nonny.com กันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเรามาอยู่ในมุมแบบว่าสวนอันสวยงามนะคะ
สวนอันสวยงามนะคะ
ติดธรรมชาติเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาพบกับช่วง Nonny รีวิวนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวของที่ได้จากร้าน Leo Toy Store นั่นเองนะคะ ก็เป็นของที่มาใหม่เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ พี่นุ้ยส่งมาให้รีวิวเนาะอย่างแรกนะคะก็จะมีเป็นนี่เป็นหมานะคะ หมาใส่เสื้อนะคะของแวมโปแวมโปวีแลมโปไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรกันแน่นะคะก็ขอเรียกว่าแวมโปนะคะ นี่แพ็กเกจคือมันใหญ่กว่าที่เราคิดเอาไว้มากคือแบบอ่ะเทียบกับหน้า หมาเทียบกับหน้าคือมันใหญ่มากใหญ่กว่าหน้าอีกนะคะ นี่นี่อันนี้ก็จะเขียนว่าแวมโปนะคะ แล้วก็ เป็นแบบว่าแพ็กเกจจะเป็นเหมือนแบบว่าหมานอนหลับอยู่นะคะ แล้วก็มีพวกก้อนเมฆอะไรแบบนี้นะคะ best friend อืมด้านหลังตกแต่งแบบว่าเฮ้ยคือมันเหมือนของแบบว่าพวกเกรดสูงๆเลยนะคะ แต่ว่าราคาถูกมากจะบอกนี่นะคะ ใหญ่มากๆเป็นคำเตือนนะคะ แล้วก็เป็นหมาเป็นพ่อครัวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาบีบกันดีกว่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่านะคะ วิ่งมาแล้วค่ะ นี่เป็นหมานอนหลับแบบนี้นะคะ อันนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะไม่เรียกไม่ไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรนะคะ เป็นแบบว่าจุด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 ตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่เสื้อด้วยนะน่ะ เป็นแบบว่าลายลายแบบนี้นะคะ เป็นลายสีส้มขาวนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะมีลายเส้นแวมโป้นะคะ บีบกัน หุยคือแบบ slow มากๆเลยนะคะ ถ้าได้ยินเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะคะ slow มากอะ คือแบบ กลิ่นนะคะ จะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็ชิ้นใหญ่แล้วก็ยาวมากๆเลยนะคะ น่ารักอย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นนี่เลย มันคือตัวสุนัขจิ้งจอกนะคะ ใช่ไหมเป็นสุนัขจิ้งจอกนินจานะคะน่ารักค่ะ แพ็กเกจของเขานะคะ ก็จะให้เห็นเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะน่ารักเนาะแต่ว่าอันนี้เราอ่านชื่อแบรนด์ไม่ออกนะคะ เป็นของแบรนด์นี้นะคะ ใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยนะคะ Apple Reson อะไรไม่รู้นะคะไม่แน่ใจนะ ก็นี่นะคะ ตัวนี้มันจะมีทั้งหมดสองตัวนะ จะเป็นจิ้งจอกกับแพนด้านะคะ ตัวนี้มันจะชื่อ Rock Rocky หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะคะ เดี๋ยวเรามาบีบกันก่อน slow มากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวสกูชี่นะคะ ไม่เคยเห็นสกูชี่นินจาแบบนี้เลยอ่ะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้เลย กลิ่นนะคะ ก็จะเป็นกลิ่นออกขนมปังนะคะ ขนมปังอ่ะ บอกไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ เป็นสุนัขจิ้งจอกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นลายเส้นค่ะ เดี๋ยวเรามาบีบกัน Slow มากอะคือคือมันมันเก๋มากเลยนะแบบว่าออกแนวเท่ๆอะเหมาะสำหรับแบบว่าผู้หญิงเท่ๆหรือว่าผู้ชายก็ได้เลยนะคะ นี่คือมันไม่เหมาะกับความแบ๊วของเรานะคะ <laughs> ไม่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว Slow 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 นี่อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็น My Bone นะคะของแบรนด์ Toys Box Shop ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นใหม่ที่พี่เฟย์ออกมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวแบบว่ามีแบบว่าลายจุดเป็นรูปเท้าหมาด้วยนะคะ นี่แพ็กเกจสวยมากเลยอะเป็นแบบว่าหมาอ้าปากอยู่นะคะ เห็นลิ้นด้วย <laughs> นี่แล้วก็จะเขียนว่า Toys Box Shop นะคะ My Bones น่ารักอะ ดูสิ เดี๋ยวเรามาลองบีบกันดีกว่านะคะ นิ่ม slow มากๆเลยนะคะ มาแกะกัน ก็จะเป็นตัวสกูชี่นะคะ กลิ่นก็จะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ค่ะ ก็เป็นลายจุดแบบนี้นะคะ สีเหลือง สีเขียว สีฟ้า นี่นะคะ ด้านหลังก็จะเขียนลายเส้น Toys Box Shop ค่ะ เดี๋ยวเรามาบีบกันหนึ่งสองสามปึ๊บ อุ้ย slow มากๆเลย นี่ slow มากเลยนะคะ Oh my gosh super slow rising ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลยเป็น Happy Birthday Cake นะคะของ Wampo เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ อยู่ในกล่องแบบนี้เลยนะ คือแบบว่ากล่องมันซื้อเค้กให้จริงๆได้เลยอะ นี่นะคะ สวยมาก อันนี้ก็จะเขียนว่า Happy Birthday นะคะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวสกูชี่นะคะ ก็จะเป็นเค้กนะคะที่ราดซอสเป็นสีเหลือง แล้วก็จะมี sprinkle นะคะ แล้วก็เป็นสตรอเบอรี่อยู่นะคะ ข้างบน แล้วก็สตรอเบอรี่อยู่ข้างๆด้วยนะคะ ด้านล่างนะคะ ก็จะมีลายเส้นของแวมโป้นะคะ มองเห็นกันหรือเปล่า เห็นว่าแวมโป้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาบีบกัน อุ้ยคือแบบ slow มากอะคือสกูชี่เค้กชิ้นเนี้ยเราอยากได้มานานแล้ว แล้วมันราคาถูกจริง ๆนะคะ คือแบบถูกมากๆคุ้มมากๆเลยนะคะ แบบสกูชี่ คืออันนี้เป็นอันที่เราชอบมากๆชอบจริง ๆ นะ คือ slow จริง ๆ นะคะ ชอบมากๆเลย วิ่งอย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยเป็นจรวดนะคะ เราจะไปอวกาศด้วยจรวดสกูชี่เอ้ยสกูชี่จรวดค่ะ เราจะบินไปแบบว่าโอ อวกาศเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นจรวดสีรุ้งนะคะ ของ Popular ฮ่องกงนะคะ นี่แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้เลย สวยมากๆเลยนะคะ ก็เป็นรูปจรวดแล้วก็ ยู เอฟ โอ นะคะ slow มากอะ นี่ตรงนี้จะจะเป็นเหมือนแบบว่า เออ ดาวเคราะห์นะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวสกูชี่นะคะ จะเป็นสี rainbow เลยนะคะ สวยมากเลยนะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองบีบกันดีกว่านะคะ โห slow มากๆเลย กลิ่นนะคะ ก็จะเป็นกลิ่นออกสับปะรดนะคะ เป็นแบบว่า fruity หน่อยนะคะ ก็ ต่อไปนี้นะคะ เด็กๆทุกคนที่เล่นสกูชี่นะคะ สามารถไปอวกาศได้ด้วยจรวดสกูชี่ของ Popular Box ฮ่องกงค่ะ บินไปสู่ความเว้งว้างอันไกลโพ้น ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว <laughs> เวอร์ไปไกลมากต่อไปนะคะ เรามีจรวดแล้วเราก็ต้องมี ยู เอฟ โอ ค่ะนี่อันนี้ก็จะเป็น ยู เอฟ โอ นะคะแพ็กเกจก็จะเหมือนจรวดค่ะเป็นของ Popular Box ฮ่องกงนะคะมาบีบกัน แบบว่าใครไม่อยากไปใครไม่อยากขึ้นจรวดนะคะมาขึ้น ยู เอฟ โอ ได้เลยนะคะนี่นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวสกูชี่นะคะน่ารักมากๆเลยนะคะแล้วก็มีฐานรองแบบนี้ด้วยนะคะสวยมากเลยนะนี่เดี๋ยวเรามาบีบกัน โอ้ slow มากๆเลยกลิ่นนะคะก็จะเป็นกลิ่นออกบลูเบอร์รี่ค่ะ นี่ อุ้ยลมออกเลยอะ นี่นะคะ ขึ้น ยู เอฟ โอ ไปเลยนะคะแมวแมวแมวสู่ความว่างอันไกลโพ้น <laughs> ไม่ใช่แล้วค่ะไม่ใช่แล้วไปไกลแล้วค่ะไปไกลแล้ว ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับของที่พี่นุ้ยให้มารีวิวนะคะแต่เดี๋ยวก่อนนะคะยังไม่จบคลิปนะคะพี่นุ้ยก็ฝากมาแจกกันอีกแล้วนะคะมีทั้งหมดสามชิ้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะอย่างแรกนะคะก็จะเป็นไอเออเป็นคิตตี้นะคะอยู่ในทาร์ตช็อกโกแลตนะคะมี tag ด้วยนะคะอันนี้เป็นรุ่นใหม่นะ นิ่ม slow นะคะตอนนี้ก็ rare แล้วด้วยนะคะเป็นรุ่นสองพันสิบเจ็ดเลยนะคะตอนนี้หาไม่ค่อยได้แล้วนะนี่นะคะตอนนี้พี่นุ้ยเรียวทอยฝากมาแจกนะคะชิ้นแรกนะที่สองนะคะก็จะเป็นนี่เลยเป็นสกูชี่นะคะของแบรนด์เลยเลยค่ะ เป็นของแท้ด้วยนะคะนี่ เลยเลยสกูชี่นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลยเป็นอะไรเอ่ยมันคือหมีแพนด้านะคะอยู่บนเค้กนะคะนี่แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นิ่ม slow มากๆเลยนะ slow มากค่ะก็ขอบคุณพี่นุ้ยลีโอทอยนะคะที่จัดกิจกรรมแจกดีๆแบบนี้ให้นะคะถ้าใครอยากได้นะคะสามารถไปเล่นกิจกรรมได้ใน Instagram nonny dot com underscore youtuber นะคะนี่เลยได้ทั้งหมดสามชิ้นเลยนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้น Instagram ไว้ตรงตรงนี้เลยนะคะก็นี่ไปเล่นกันได้นะคะทั้งหมดสามชิ้นนี้นะคะแต่แต่แต่
เดี๋ยวก่อนนะคะ คือเรามีกิจกรรมที่แจก Super Duper Duck สนับสนุนโดยร้านยูทอยก่อนนะคะ ก็ยังแจกไม่เสร็จเลยแล้วก็ของแจกมาอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องเล่นกิจกรรมของเอ่อแจก เพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องรอกิจกรรมของ Super Duper Duck เสร็จก่อนนะคะ ถึงจะแจกใน ไอ จี นะคะ ก็ยังไงก็ต้องรอติดตามก่อนนะคะใน Instagram nonny dot com underscore youtuber ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากได้นะคะสกูชี่ชิ้นไหนนะคะสามารถไปดูใน Instagram Leo Toy Store นะคะด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนเม้นแรกด้วยนะคะบ๊ายบาย